สวัสดีครับ มื้อนี้คิดอยากกินขนมจีนน้ำยาป่าเผ็ดๆ รสแซ่บๆ เค็มๆ นะครับ ก็มาหาวัตถุดิบเครื่องนะครับผม ได้วัตถุดิบมาแล้ว เฮาก็มาต้มน้ำใส่เกลือนะครับ นำขาไก่ที่เฮาล้างทำความสะอาดนะครับ ลงไปเลยนะครับผม ตามด้วยเครื่องครับ กระชาย พริกแห้ง กระเทียม หัวหอมนะครับ เดี๋ยวต้มให้มันสุกครับ รอน้ำมันเดือดครับ พอน้ำเดือดเครื่องเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ตักขึ้นนะครับ ตักพักไว้นะครับ ไผมีตะแกรงก็เอามาช้อนได้นะครับ ส่วนผมก็บ่ฟ้าวครับ เรื่อยๆ ครับ ค่อยๆ ตักขึ้นนะครับผม พอเฮาตักเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ขาไก่เฮาก็จะต้มต่อไปนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ซอยลงไปนะครับ ให้ขาไก่เขาเปื่อยดีนะครับ ระหว่างรอเฮาก็มาตำเครื่องเลยครับผม ใส่เครื่องเฮาลงไปครับ ที่เฮาต้มตักขึ้นมานะครับ ตำไปครับผม ตำให้มันหยาบพอดีนะครับ ตำไปครับ เอาเค็มๆ เผ็ดๆ ครับ สีสันสวยงามนะครับ ใส่ปลาทูลงไปนะครับ สูตรนี้ก็ใส่เนื้อปลาบ่หลายนะครับ เพราะว่าแม่ผมชอบกินแบบค่อนข้างจะน้ำใสๆ นะครับ ซดน้ำนะครับ ใส่กระชายดิบลงไปครับ เอาโขลกแค่พอมันแตกๆ นะครับ ผมมักกินนะครับ ได้ที่แล้วครับผม นี่เครื่องเค็มๆ ของเฮาครับ สีสันจวดๆ ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตำเสร็จแล้ว เน้นเครื่องสมุนไพรครับ หอมๆ แซ่บๆ นะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ บ่ใส่บ่แซ่บครับผม ตัวนี้ทีเด็ดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องครับ ใส่เกลือครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ สำเร็จนะครับผม ใส่ไปครับ ก็ค่อยๆ ปรุงนะครับ อย่าปรุงเข้มหลายครับ เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ ตามด้วยน้ำปลาแดกสดนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะปรุงประมาณนี้ครับ ใส่น้ำปลานะครับ ตามด้วยพ่อใหญ่ซูครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ก็สิปล่อยให้น้ำมันเดือด ขาไก่มันเปื่อยดีนะครับ นี่ครับ เดือดได้พักหนึ่ง เราก็มาเช็คดูนะครับ ฟองบ่ต้องช้อนออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเดือดๆ แล้วมันก็หายมันไปเองนะครับ ขาไก่ก็คันได้เปื่อยดีปานใดนะครับ ปล่อยอีกสักพักหนึ่งครับ ซิมรสครับ ขาดหยังก็ปรุงเพิ่มไปนะครับ ขาดนัว ขาดเค็มหยังก็ใส่ไปครับ ผมเพิ่มเกลือแล้วก็ปลาแดกสด แล้วก็น้ำปลาแดกสำเร็จรูปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ปรุงเพิ่มแล้วเราก็ปล่อยให้ขาไก่ครับต้มไปให้มันเปื่อยได้พอดีนะครับ นี่ครับ พอเริ่มเปื่อยแล้วก็เฮามาเช็คครับ อย่าให้เปื่อยหลายครับ ให้มีเท็กเจอร์พอได้เคี้ยวนะครับ เปื่อยหลายก็บ่อร่อยนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นปลาเลือดไก่นะครับผม แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ จะได้หอมๆ นะครับ เฮาก็จะปล่อยให้น้ำมันเดือด ให้ลูกชิ้นปลามันสุกนะครับ นี่ครับ ปล่อยไปเลยครับ ลูกชิ้นปลาสุก มันใหญ่มันสิพองขึ้นนะครับ นี่ลูกชิ้นปลาอย่างดีนะครับ อร่อยมากครับ พอลูกชิ้นปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับ เอาเครื่องแน่นๆ ครับ ลูกโดดครับผม ตามด้วยพริกแห้งนะครับ เฮาก็คนจักหน่อยหนึ่งครับ ให้ผักมันสุกนะครับผม ปิดแก๊สนะครับ ดูครับ สีสันหน้าตาเครื่องแน่นๆ นะครับ โอ้โห เข้มๆ ตาแซ่บขนาดครับ หอมห่วยๆ ครับพี่น้อง เสิร์ฟครับผม ผักแกล้มผมก็จะมีผักกระเฉดน้ำ ถั่วงอก แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่นะครับ ผมมักกินผักกระเฉดน้ำครับ ผมอยากกินคู่กับผักกระเฉดน้ำมากๆ เลยนะครับ ตักออกมาเบิ่งพี่น้อง หน้าตาสีสันครับ คักเลยพี่น้อง ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ นะครับ เฮ็ดกินเอง ใส่เครื่องหลายๆ บ่มีไผว่าครับ มาซิมเบิ่ง
มาครับ ทำกินเองใส่แน่นๆ ไม่ต้องสนใจใคร จัดจ้านนัว อยากกินแบบเนี้ย กับผักกระเฉดน้ำ